พาทัวร์ bridders สาขาขอนแก่น สาขาใหญ่ใจกลางเมือง และยังเป็น Zeiss Vision Expert ที่มีที่เดียวในภาคอีสานอีกด้วย ตัวร้านสังเกตง่ายมากค่ะ อยู่ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองถนนข้าวเหนียวของเรานี่เอง พร้อมแล้วไปทัวร์ดูเครื่องมือและขั้นตอนการตรวจอย่างละเอียดกันค่ะ เริ่มแรกเมื่อลูกค้าเข้ามาแล้วก็ต้องซักประวัติถึงปัญหาที่มากันก่อนค่ะ และหากลูกค้ามีแว่นเดิมก็จะต้องนำแว่นเดิมไปเช็คค่าสายตาก่อนด้วยว่ามีค่าเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็จะพาไปตรวจเช็คสุขภาพตาด้วยเครื่อง slit lamp ที่จะใช้ลำแสงแต่ละแบบในการประเมินสุขภาพตาส่วนหน้าทั้งหมด รวมถึงถ่ายภาพจอประสาทตาด้วยเครื่อง Fundus Camera เพื่อประเมินสุขภาพตาส่วนหลัง จะได้คัดกรองโรคที่มีความเสี่ยงต่อการสูญเสียการมองเห็นไปด้วย ต่อไปจะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจวัดสายตา เริ่มแรกก็ต้องสแกนค่าสายตาด้วยเครื่อง iProfiler Plus มาตรฐานจากเยอรมันของ ZEISS ที่อาศัย wavefront มาตรวจจับความเพี้ยนของการรวมแสงทั้งสองระดับ ทั้ง Low Order Aberration และ High Order Aberration ซึ่งค่าสายตาที่ได้จากเครื่องมือมีความละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไดออปเตอร์ แต่ใช้เวลาในการตรวจเพียงไม่ถึง หกสิบ วินาทีเองค่ะ จากนั้นก็จะนำค่าสายตาที่ได้มาทำการตรวจ Subjective Refraction ผ่านเครื่องมือ VisuFour ห้าร้อย และ VisuScreen หนึ่งร้อย หรือก็คือการตรวจแบบถามตอบกับนักทัศนมาตรอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ได้ค่าสายตาที่ถูกต้องและแม่นยำ แล้วก็ไปทดลองเลนส์เพื่อเลือกค่าสายตาและเลือกชนิดเลนส์ที่เหมาะสม ให้คุณใส่สบายและตรงกับพฤติกรรมการใช้งานที่สุดค่ะ ส่วนเรื่องกรอบแว่นไม่ต้องกังวลไปนะคะ ทาง bridders ของเราได้คัดสรรกรอบแว่นคุณภาพสูงจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นกรอบแว่นแฟชั่นใส่เก๋ๆดีไซน์สวยไม่เหมือนใคร หรือกรอบแว่นฟังก์ชันที่เน้นเรื่องน้ำหนักเบา ใส่สบาย ยืดหยุ่นและคงทน เราก็มีให้คุณเลือกมากมายเลยค่ะ และเมื่อได้กรอบแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการปรับดัดแว่นให้เข้ากับใบหน้า และทำการ fitting parameter ด้วยเครื่อง VisuFit หนึ่งพัน ที่มีกล้องมากถึง เก้า ตัว เอามาวิเคราะห์หาจุด center และพารามิเตอร์ของดวงตา ทำให้ได้ค่าข้อมูลตำแหน่งแว่นบนหน้าที่แม่นยำ และเมื่อเราได้ข้อมูลครบถ้วน นักทัศนมาตรของเราก็จะนำข้อมูลทั้งหมดไปสั่งเลนส์และฝนประกอบโดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ เมื่อพร้อมนำส่งให้ลูกค้า นักทัศนมาตรก็จะเป็นผู้ส่งมอบให้ด้วยตัวเอง เพื่อเช็คจุด fitting และความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง พร้อมสอนวิธีการใช้งานจนถึงขั้นตอนสุดท้าย เราก็จะดูแลอยู่ไม่ห่าง ให้คุณสามารถใช้งานแว่นตาได้อย่างมั่นใจและคุ้มค่าที่สุด นี่แหละค่ะ เครื่องมือและขั้นตอนทั้งหมดของเรา สนใจวัดสายตาหรือชมกรอบแว่น สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะคะ เราสัญญาว่าเราจะสร้างแว่นตาด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และรักษาประสิทธิภาพการมองเห็นในระดับสูง ให้คงไว้ได้นานที่สุด